สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังซื้อทุเรียนนะคะ ร้านนี่แหละ อยู่ไม่ไกลจาก อ่า อ่า อะไรนะ ร้าน ร้านอะไรนะคะ ห้างอะไรนะ
ห้างเสริมไทย
เสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะ กิโลละร้อยห้าสิบนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ ค่ะ เอ่อ ด้านนี้ก็นี่แหละ ราคาสี่ร้อยห้าร้อยนะคะ เอาดูสิ ลูกนี้เหรอคะ จะให้เหรอคะ โอเคตั้งไปสิ สามกิโลกว่านะทุกคน
เท่าไหร่
สี่
น้อง
นะ
ฮัลโหลลูก
เดี๋ยวขอแม่ค้าลดได้ไหม
อ่าอ่าแม่โอนไปให้
มันก็ราคาห้าร้อยสี่สิบ
โอเคค่ะแม่ขายของก่อน
อืม ค่ะ ลดให้หน่อยเหลือเท่าไหร่
อ่า มันได้ห้าร้อยสี่สิบแบบพี่เพราะว่าทุเรียนมันจะลดไม่ค่อยได้
เนอะ อ่ะ เอาปอกให้หน่อยค่ะ
ค่ะ อ่าไม่ที่โอนของ
ทุเรียนมาจากไหนคะ
ทุเรียนใต้ค่ะ
ทุเรียนใต้นะ ปอกตรงโน้นเหรอ
ปอกไหมมาป้าปอกก็ได้มา
อันนี้สวยจังเลย โลเท่าไหร่
อ่า สามโลร้อย สามโลร้อยค่ะโลละสามสิบห้าบาท
อืม โลละสามสิบห้าบาท
หวานอยู่นะคะ
ใช่ไหม
หวานนะคะ
เอาปอกทุเรียนก่อน ปอกตรงนี้ ปอกตรงนี้ใช่ไหม
มาป้าปอกก็ได้ รุ่นนี้ไหม
อืม ทุเรียนใต้ ทุเรียนหมอนทอง พันธุ์อื่นไม่มีใช่ไหม มีแต่หมอนทองนะ
มีแต่หมอนค่ะ ฤดูนี้มีแต่หมอนนะคะ
ใช่ไหม
ของของจันนี่เดี๋ยวก็ออกที่มันมีป่าปลายอยู่
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหนูไปจันมาเมื่อกี้
ใช่ไหม อยากกินไอ้พวกไอ้นกกระจิบอะไรเงี้ย
สวน ยังนกกระจิบต้องออกนู่นประมาณเมษา
เมษาใช่ไหม
เมษาพฤษภานั่นแหละ
ค่ะ ไปซื้อทุเรียนค่ะทุกคน
มี
ร้านที่สับมหาสารคาม
มีนี่ด้วยนะ
ข้างทาง
อ่า เพชรมณี
เออ
แต่เป็นเป็นทุเรียนป่าอร่อยค่ะแต่ว่ากลิ่นมันไม่แรงนะ
อร่อยนะ ใช่ใช่ ใช่ กินไม่แรง
เขาขายอยู่แถวนั้นน่ะเขาขายโลนึงสามสิบบาทเอง
ค่ะ อืม ขอนั่งหน่อย
เพชรมณี
ใช่ไหม มันจะหวานอยู่เนาะอันนี้เนาะ
หวานค่ะหวาน
หวานใช่ไหม
ทุเรียนใต้มันก็เหมือนทุเรียนใต้นั่นแหละพี่ มันก็ถามว่ามันสู้จันทร์ได้ไหมมันก็สู้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เข้าใจ
อ่ะนะ
แต่ ดีกว่าไม่มีกิน
ใช่
มันไม่ได้มีตลอดเนี่ย ถูกไหม
อ่าใช่ค่ะ มันอีก อันนี้เขาก็เอามาก่อนน้ำท่วม
อ๋อ
ของอ่าลงลงเขาเอามาให้
ค่ะ
ถ้าถ้าของคนอื่นเขาก็ไม่มีให้นะเพราะว่าของเรามีเถ้าแก่ส่งไงเถ้าแก่เขามีลง
ค่ะก็ซื้อกับซื้อประจำ
ใช่ค่ะใช่ แล้วปกติเขาจะส่งมาให้ขายกาชาดเมื่อกี้มาขายกาชาด
ค่ะ อันนี้เอาแกะให้หน่อยจะแกะชิมดูอู้
กินได้
หวานเลย
แล้วไม่เคยเยอะ
อือฮึ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบ
ใช่ไหม
อืม
ใช่สี่ร้อยสี่สิบ
เอาชั่งอีกก็ได้เนี่ยยังไม่แก่ เดี๋ยวจะหาว่าเราโกง
ไม่ไม่ไม่หนูลืม
เออชั่งใหม่ก็ได้ยังไม่แก่อืม
หนูไม่ได้โกงหนูลืม
เออโอเค <laughs> เออใช่
แม่ค้าน่ะลืม
อืมเออใช่ นั่งรอ
แม่ค้าไม่แม่ค้าไม่ได้ว่าลูกค้าเด้อแม่ค้าน่ะลืมแม่ค้าน่ะลืม
เออค่ะ ค่ะใจดี
นะ
อืม
ขึ้นใหม่เนาะ
อืมเพิ่มใหม่เลยไม่ได้ เราขาดทุน
เออห้า ห้าสี่ศูนย์
โอเค อันนี้แกะแกะไว้แล้วใช่ไหมพวกเนี้ย
ห้าสี่ศูนย์ค่ะ
แกะไปแล้วใช่ไหม
แก่แล้วค่ะแก่แล้ว
พวกนั้นก็ขายช่างใช่ไหม
ชั่งเนื้อเอา
โลเท่าไหร่นะ
โลละห้าร้อยห้าสิบค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวค่อยชั่งอันนี้เอาปอกอันนี้ก่อน ปอกนี้ก่อน <chuckles>
ห้าร้อยห้าสิบเลือกได้
ปอกออกมาปอกออกมาให้กินได้ดิ
กินได้
เออปอกออกมาเลยแกะออกมาเลย เอาแต่เนื้อกลับอ่ะ
ใจเย็น
อืม
ใจเย็นๆนะคะ
<chuckles> รถรออยู่ไม่ใช่เหรอ
มันมันมันไม่ปอกง่ายเหมือนปอกส้มนะคะใช่ค่ะมันปอกยากค่ะ
ใช่ไหม อืมอืมค่ะ ปอกยากอยู่แล้วเราแต่ว่าจะ เออเก็บกินนะ อืมหวานอยู่คุณผู้ชม
หวานไหม
หวานอยู่ แต่หวานไม่เหมือนไม่เหมือนของระยองหรอกระยองจะหวานเค็ม
นะคะ ฮะ
ๆของระยองจะหวานเค็มๆน้ำน้ำทะเลใช่ใช่อันนี้จะหวานจืดๆหวานจืด
ใช่ไหม <laughs> ของใต้นะ
ใต้ก็ก็มีนั่นอยู่แต่ว่า อากาศมันไม่เหมือนกัน คนมันเยอะ เอาไปปอกตรงนู้นใช่ไหม <chuckles>
ใช่ค่ะใช่
ช่วยกันปอก
ใช่คนปอก เหมือนมันจะเตะ
อืม คนนั้นน่ะปอกเก่ง
ใช่มันก็ติดนะ
อืม โอ้ เปลือกมันหนานะนะ โอ้ เปลือกหนาได้แต่เปลือก โอเค
ขาดโคตรขาดขาดไง
โอเค เดี๋ยวคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวชิมให้ดู อ๋อ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
พรุ่งนี้ห้าร้อยสี่สิบนะเธอ อืม ดูเนื้อให้ลูกค้าเลย ไม่เป็นแบบหวาน
ได้แล้วได้แล้ว
สีมัน สีมันไม่เหลือง
หวานไหม
สีมันไม่เหลืองมันก็จะจืด
เอาเหรอ
ถ้าสีมันเหลืองมันจะจืด มันจะแบบว่า ถ้าสีขาว
อันนี้หวานน้อยค่ะ อันนี้มันเป็นกิ่งมันเฉยๆนะหวานน้อย
ๆ ร้อนน้อย อา <chuckles>
ทุเรียนไม่ได้อยู่ในฤดูมันก็อย่างนี้แหละ
อืม
ถ้าในฤดูมันก็อร่อยหวานเจี๊ยบ
เนาะ กินให้คุณผู้ชมดู
แกะไปกินไป <chuckles> รอไม่ได้ <chuckles>
ลูกค้าจะลงใหม่ก็ได้
อืม อืม อืม
อืมบ่เป็นหยังเฮ็ดเดี๋ยวน้องเฮ็ด
คือมันจะได้เยอะกว่าที่แกะไว้แล้วนะ
แล้วแต่แล้วแล้วแต่ลูกค่ะแล้วแล้วแล้วแต่เที่ยว
เนาะ แล้วแต่ลูกจริง ๆ แหละ แล้วแต่ดวง
ยังยังไม่
เก็บง่ายๆแล้ว
ทิชชู่นะคะ
อืม นี่ค่ะ
มีอีกติ่งหนึ่ง ห้าร้อยยี่สิบห้าร้อยสี่สิบคุณผู้ชม ขอบคุณนะคะ แล้วโชว์คุณผู้ชมก่อนมีอะไรบ้าง อืม เนื้อสวย เนื้อสวยมากเดี๋ยวดูตรงนั้นหน่อย แพ็คเท่าไหร่ อันนี้หนึ่งพัน ห้าร้อยนั่นน่ะห้าร้อยห้าสิบห้าห้าร้อยห้าสิบห้า ฮะ เอาลูกเล็กๆอีกสักลูกได้ไหม
อันนี้ก็เป็นพรุ่งนี้ค่ะ
ลูก อ๋อเหรอยังไม่สุกนะ
พรุ่งนี้ก็เป็นพรุ่งนี้แล้วค่ะ
โอเคไม่เป็นไร โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ไม่สนใจเป็นเนื้อไหม
อืม
น่าสนใจเป็นอย่างนี้ไหม
เออจะเออเอออันนี้ก็ได้อันนี้เอาออกก่อนอันอันนี้ของเราใช่ไหม
นี่อย่างนี้อย่างนี้ ใช่ค่ะอย่างนี้ก็สวยนะ
อันนี้ อันนี้อันนี้ช่างดูแล้วได้ต่างไหม ได้กำไรไหมถ้าถ้าเทียบเทียบกับที่ที่แพ็คไว้อะ <laughs> อยากอยากรู้เฉยเมื่อกี้เรากินไปหนึ่งพูแล้วล่ะ
เอ่อ
เมื่อกี้กินไปหนึ่งพูแล้ว
อันนี้ราคา
ประมาณประมาณนะ
ก็ได้อยู่นะ
ได้กำไรใช่ไหม
ก็ได้อยู่นะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
เนี่ยถ้าพี่เอาอย่างเงี้ยก็จะโอเค
อืม ใช่ไหม
ใช่
เอาเอาเอาถาดมาใส่หน่อย อันนี้ไม่ให้ชิมเหรอชิมนะ
ชิมได้ค่ะชิมได้
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย
อันไหนหวานใช่ป่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยสวย
อืม
หวานแน่นอน
อันนี้นะเนื้อนี้
ใช่ค่ะนี่ อ่าถ้าเนื้ออย่างเงี้ยได้
อันนี้เอาลูกหน่อย
โอเคแค่นั้นพอ อะ
นี่ไหมอย่างเงี้ยได้
อะไรนะ อืมอ่ะพอละพอละ แถมให้หน่อยลดให้หน่อย ซื้อตั้งเยอะหน่อย <laughs> อันนี้เท่าไหร่ ไหนอะ
อันนี้ห้า ห้า
คิดไปก่อนแล้วลดให้หน่อย
ตัวนี้เจ็ดร้อยยี่สิบตัวนี้คิดเจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยตัวนี้ได้เยอะไหม
เอาลดให้เหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
ลืมมาซื้อนะคะทุกคนเนี่ยถนนเส้นนี้นะ
ค่ะ
เนี่ยถนนรอบเมืองนะ ถัดเอเสริมไทยคอมเพล็กซ์มานะ ร้านค้าอยู่ตรงนี้ตลอดเลยขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ แล้วแม่ค้าจะลดให้อยู่ค่ะ นะคะแม่ค้าก็ใจดีลดให้อยู่มีทุเรียนตลอดค่ะมีมีอย่างอื่นด้วยเผื่อ นะอย่างอื่นก็มีหลายอย่าง มีสาลี่มีส้ม ขอบคุณนะคะ